สวัสดีครับ บ่าวเทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไป เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับ วันนี้มาหาปู่ ห้าเจ็ดแปด นะครับผมพามารับชมลาวพัฒนา วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เขาแต่วิ่งลูดนะพี่น้องเนาะครับปูให้เจ็ดกับแปดมาแปดนะครับผม ปูกระยามาอย่าลืมสายยาปูเด้อนะครับผม ห้าเจ็ดแปด ให้ตัดเอาน้ำแน่ นะครับมา ห้าแปด อีกแล้วสายยาปูนะครับท่านผู้ชม แปด นะครับ มา แปดสอง กับ ห้าแปด นะครับ เอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับ ไปรับชมรับฟังน้ำกันท่านผู้ชม นะครับแดดคักครับพี่น้องพูดนะครับ อยู่ด้านโน้นนะครับชาวบ้านกะ ซอยกันนะครับทำเครื่องจักสานใส่ซอยดาวพี่น้อง วันที่ สิบสอง สิบสาม เมษายนนะครับ เป็นบุญ ครับผม กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออจะเลื่อนวันจะเลื่อนวัน
เอา
ค่ะสาธุค่ะ
ลาวพัฒนานะครับผม เจ็ดหกแปด สองห้าแปดท่านผู้ชม สลับสลับกัน
อืมมันสลับกัน
ออกตัวเก่านะปูนะ
ก็บอกกับอันนึงก็บอกว่า อย่าลืมสายา
สายยาปู
ออกดี ออกอีหลี
ครับปูปูแปดสามนะปูเนาะออกแปดสองท่านผู้ชม ตอนเลขติดนี่ถือว่าแม่นวิ่งลูด
โอ้ เจ็ดกับแปดมันก็ไปอยู่
ครับอ
จังได๋เลยออกมาเมืองเมื่อคืนนี่โอ้ย
ื ม
ผู้ใดที่ไปถือแล้วตัวเก่าอยู่
ห้าเจ็ดแปดเห็นไหมครับ
ยอม
บ่าวเถากับปูกับยำให้อยู่อย่าลืมเด้อสายยาปูออกดีดี
เรียกเล่าเลยจังไดมันก็ล็อกแน่นอนล็อกอีหลี
เอาท่านผู้ชม นะครับ วันพุธนะปูนะ วันพุธที่ยี่สิบเจ็ด
มานี่ ให้หน่อยครู
หน่อยครูเลยบอกปู
บ่ต้องเอาไปไล่บัดนี้
เอาเนาะพี่น้องเนาะอืมแต่ว่าวิ่ง
ลักของมันน่ะมันถึก
ครับ
ลักของมันถึกถูกถึกดีอยู่
ครับ วิ่งลูดนี่มาดีเลยพี่ช่องวิ่งลูดปูเลย อืม เข้าดี ปูนี่ครับ ผมเขียนอะไรนะ
เลขลักของมันน่ะมัน มันถือดีตัว
ครับ
เลขเล่าน่ะ อันนี้รัฐบาลดังนี้
ครับผม ลาวพัฒนาท่านผู้ชม วิ่งลูดบนล่าง เจ็ดกับแปดอีกบ่ปู
อืม เขาเอาสองบวกกันเด้สองกับ
ครับ
สองกับแปดแต่ได้บวกกัน
ครับ
มันก็ได้ศูนย์เด้
สองกับแปดบวกกันได้ศูนย์
เอองวดก้อนก็สองงวดก้อนสองแปดบ่
งวดก้อนกับสองกับแปด
สองแปดบวกกันได้ศูนย์ศูนย์ต้องไปบวกเจ็ดเจ็ดกับแปดต้องมาก็มาแปด
ครับ ศูนย์ไปบวกกับเจ็ดอ๋อสูตร
บัดนี้ตัวเก้าบัดนี้
ครับนี่ครับทำช่วงปูเอาหลักพันบวกหลักร้อยนะครับเด้อสูตรหาเลขเด่นนะครับงวดที่แล้วก็สองแปดนะครับงวดนี้แปดสองก็ได้ตัวเก้าเจ็ดกับแปดได้ตัวเก้า
งวดก้อนนั่น อืมบัดนี้มันเฮ็ด สูตรใหม่บัดนี้บ่ต้องเอาไปสูตรเก่า
ครับ ครับเอาสูตรไหม
มันบ่เข้าหลายงวดแล้วเฮ็ดสูตรใหม่
ครับ
งวดก่อนว่าเป็นหนึ่งหลักแสน
ครับ
ทั้งท้ายน่ะเป็นแปดห้าแปด
งวดก่อน
แม่นอยู่ แม่นอยู่
แมนอยู่บ่ปู
แม่น
ไอ้ต้าหลักแสนนี่ผมไม่แน่ใจ
หลักแสน เลขเล่ามีหกตัวบ่
แมนครับ
หลักแสนคือหนึ่งหลักหน่วยคือแปด
งวดที่แล้วหลักหน่วยแปด
อ่าห้าแปด
ครับ ได้เก้า ครับ
ถอยแต้มหนึ่ง
ครับ
นี่คือจะมาล่างบ่ล่างกับบน
ครับ
ต้องติดให้เลขเลขอยู่นี่ต้องติดเลขเล่า
ครับ
ออก
ครับ
มานี่คือเจ็ด เจ็ดกับแปดบวกกันเป็นสิบห้าถอยแต้มหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดกับแปด ครับ ครับ
เจ็ดห้า เจ็ดสี่
ครับ
แปดห้า แปดสี่มีเท่าไหร่
ครับผม บอบอใส่เลขประจำวันบ่ปู
บ่บ่เอาใส่เลข
เลขประจำวันวันพุธ
สองสี่แปดเด้
สองสี่แปด ครับกับ
กำลังวันสิบเจ็ด
กำลังสิบเจ็ด
นี่เด้
ครับ
สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่
ครับ
มันก็มีแล้วนี่แนว ออกกันกันเพี้ยนเพี้ยนไปเอาสั้นดีละไม่ต้องเอาไปหลาย
ครับผม
สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่ระวัง ระวังตัวนี้
ครับ เจ็ดแปดนี่แล้วบาทนี่ปู
บ่น่าจะมาน้ำกัน
บ่น่าจะมานำกัน ครับ อืม จะบ่เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดสองแปดสี่แปดแปดบ่ปู
มันกระเด็นกำลังวันสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดสองเจ็ดเป็นสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่
ครับ
มันก็ติดไปอย่างที่ละล่ะ
ครับผม
กำลังวันสิบเจ็ด
ครับ
สิบสองเจ็ดมันก็เป็นแปดสิบสี่
ครับ
ไปตัวหนึ่ง
ครับผม
อย่าลืมสายา นี่ก็มี
ครับ
นี่ก็มีนี่ระว่างนี่ตัวเก่า
ครับผม ออกดูนะปูนะหาเจ็ดแปดเนี่ยนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดปู เอาลาวพัฒนาสูตรใหม่
มันต้องออนไลน์หรอก
เจ็ดกับแปดเด่นตัวไหนปูเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดเนี่ย
เด่นที่เจ็ด
เลขอยู่นี่เนี่ย เน้นล่าง
เน้นล่าง
เน้นล่างเบาบน
ครับผม
เขียนให้ เน้นล่างแต่ว่าเบาบน
ครับ ครับปู เน้นล่างนะท่านผู้ชมปูว่า เน้นล่าง อืมเอานะครับ คืองวดที่แล้วนี่ แปดนะครับ ปูให้แปดสามมาแปดสอง นะครับถ้าบนสามตัวบนก็สองห้าแปด นะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วมาแปดอยู่ได้อพี่น้องเด้องวดก่อนมาสองเลขวิ่งนี่มาดีอยู่ครับเลขวิ่งนี่มาตลอดแหละครับวิ่งรูด นะครับงวดนี้ก็เจ็ดกับแปดนะครับผมสูตรปูก็บอกแล้วนะครับเอาหลักพันบวกหลักร้อยนี่ครับ หาเลขเด่นคือเอาหลักพันเนี่ยหลักพันได้แปดหลักร้อยได้สองแปดบวกสองได้สิบสิบบวกเจ็ดคงที่ได้สิบเจ็ดก็จะได้เจ็ดกับแปดไล่ไปอีกแต้มหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม เอา แคปหน้าจอนะครับลาวพัฒนานะครับปูวางวันสูตรไหมมาปูงวัดเนี่ย
ฮะ
สูตรไหม
เอาสุดไหม
<laughs> สูตรไหมปูว่า นะครับท่านผู้ชม ลาวพัฒนานะครับวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวิ่งรูดบนล่างนะครับเจ็ดกับแปด นะครับผม เน้นสี่คู่เนี่ยนะครับผมเจ็ดห้า เจ็ดสี่ แปดห้า แปดสี่ทับเบิลกับสองสอง สี่สี่ แปดแปด นะครับเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมกราบขอบคุณขอบคุณปูครับผม พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ